การเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำโดยนายคำภู โกดหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโคกทมพิศิษฐ์พิทยาคาร ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีมติเห็นชอบร่วมกันในการจัดพื้นที่และรูปแบบการจัดการเรียนการสอน มีการจัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมไปถึงมีการประเมินตนเองในระบบไทยซอฟต์โควิด พลัส ด้านอาคารและสถานที่ มีการจัดบริเวณและสภาพแวดล้อมทั้งในและนอกโรงเรียน มีการจัดอาคารเรียน อาคารประกอบ สนามเด็กเล่น โรงอาหาร ให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่รกรุงรัง และมีความปลอดภัยในการจัดสถานที่ โดยยึดหลัก Social Distancing มีการจัดโต๊ะห้องเรียน เก้าอี้ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีบรรยากาศน่าเรียน มีจุดล้างมือพร้อมสบู่เหมาะสมและพอเพียง ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ มีการปรับรูปแบบและออกแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียนตามความเหมาะสมในบริบทและตามช่วงวัย เพื่อสอดคล้องกับพัฒนาการทางด้านสังคม อารมณ์ และสติปัญญา และมีสื่อคลังความรู้ที่สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านครูผู้สอน มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้โดยการออกแบบหน่วยการเรียนรู้เพื่อสอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลาง รวมไปถึงความพร้อมทางด้านวัคซีนที่คณะครูได้รับวัคซีนจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้เรียน นักเรียนที่มีอายุมากกว่า สิบสอง ปี ได้รับวัคซีนครบโดส จำนวนร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไป